ปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมทาง ITD เนี่ยยอมรับตรงๆนะคะว่าขาดสภาพคล่อง แล้วก็ยังไม่สามารถจ่ายเงินให้กับทางด้านแรงงานได้การแก้ไขปัญหาระยะสั้น ITD บอกว่า 2-3 เดือนเลยนะ
โอ้โห ถ้าเกิดเอาเฉพาะปัญหาไม่มีเงินจ่ายค่าจ้าง ไม่ว่าจะเป็นโดยตรงหรือ subcontract แต่ใช้เวลา 2-3 เดือนเนี่ยคำถามคือ ลูกจ้างอยู่ไหวไหมหากไม่มีเงินเข้ามา 2-3 เดือนแบบนั้น
ใช่
จะลาออกเพิ่มไหมจะหยุดงานเพิ่มหรือเปล่า
การจะไปกระทบกับสิ่งที่ทำอยู่ไหมแต่ ITD บอกว่าถ้าหากได้รับสินเชื่อแล้วค่ะคุณผู้ชมอีกประมาณ 2-3 เดือนสถานการณ์บริษัทจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่ว่าตรงนี้ต้องไฮไลท์นะคะว่าสุดท้ายแล้วต้องได้รับสินเชื่อก้อนใหม่หนึ่งคือโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย ในเมียนมา
ใช่ใช้เงินลงทุนเยอะนะคะ
อันนี้เป็นปัญหาที่ทำให้เงินของ
8,900
ITD ที่มีอยู่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงแค่โครงการเดียวนะคะที่ลงทุนไปแล้วจมโปรเจกต์ยักษ์นี้ตอนแรกเนี่ยถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่บูมมากๆในเมียนมานะคะ
ใช่ ค่ะ
8,000 กว่าล้านบาทด้วยกันปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมทาง ITD เนี่ยยอมรับตรงๆนะคะว่าขาดสภาพคล่องแล้วก็ยังไม่สามารถจ่ายเงินให้กับทางด้านแรงงานได้คืออาจจะเป็น subcontract การจ่ายเงินให้กับ subcontract เนี่ยอาจจะยังไม่สามารถทำได้ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกจ้างที่อยู่เป็นลูกจ้างของ
ค่ะ
subcontract เองอีกทีนึง
ก็เดือดร้อนไปด้วยสิคะ
ก็ไม่ได้รับค่าจ้างไปด้วยนี่เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นเพราะว่าอะไรครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยคือหัวหน้าไซต์ก่อสร้าง ต้องดูแลใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีลูกน้องเยอะแยะเต็มไปหมดเลยต้องเจียดเงินของตัวเองเนี่ย
ใช่ ไปซื้ออาหารค่ะซึ่งอาหารอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไข่ไก่ให้พอประทังยังชีพในเมื่อไม่มีเงินให้เขาก็ต้องมีอาหารให้เขาเนี่ยยังชีพไปในแต่ละวันแต่ละมื้อได้
เพราะส่วนใหญ่แรงงานเหล่านี้ก็คือจะใช้เงินในแต่ละวันเนี่ยไปซื้อกับข้าวไปหาอาหาร
รายวันใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอถ้าไม่ได้จ่ายเขาเนี่ยก็ทำให้ชีวิตเขาก็แทบเรียกได้ว่าจะต้อง ไม่มีอะไรจะกินน่ะ
ถูกค่ะคุณรัศมี
เพราะว่าไม่มีเงินนะคะตอนนี้เป็นความเดือดร้อนล่าสุดที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของไซต์งานก่อสร้างกรุงเทพมหานครรอบปริมณฑลที่มีโครงการต่างๆของอิตาเลียนไทยอยู่
หลายโครงการที่ได้เห็น ค่ะ
ทั้งหมดนี้เนี่ยมีปฏิกิริยาจากทางกระทรวงแรงงานก็บอกว่าติดตามดูความใกล้ชิดอยู่
ค่ะ
แล้วก็สั่งคนเข้าไปดูแลความเดือดร้อนคือยังทำอะไรไม่ได้นอกเหนือจากการติดตาม
จับตาดู
สถานการณ์
จากสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะคะเราได้นำเสนอกันไปแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะต้องมีสิ่งที่ทางบริษัทอิตาเลียนไทยเองคือไม่ใช่แค่รับผิดชอบต่อลูกจ้างและแรงงานเท่านั้นนะคะก็ยังจะต้องมาดูแลในส่วนของนักลงทุนที่ก่อนหน้านี้แน่นอนว่าหุ้นกู้ ยังคงจับตาดูกันอยู่แม้ว่าจะได้เลื่อนประชุมแล้วก็ขอเลื่อนการชำระไปแล้ว
คือการไม่จ่ายเงินค่าแรงของอิตาเลียนไทยเนี่ยมันส่งผลถึงความน่าเชื่อถือแล้วก็มีคำถามต่างๆไปยังตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่าตกลงบริษัทเนี่ยจะไปได้หรือไม่จะอยู่ในขั้นตอนไหน
ค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยถามคำถามไปหลายเรื่องนะคะซึ่งทางอิตาเลียนไทยเมื่อวานนี้ก็ได้มีการส่งหนังสือมาชี้แจงกลับมาที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยพูดถึงในหลายประเด็นค่ะเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องข้อเท็จจริงที่เรานำเสนอเมื่อสักครู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องการไม่จ่ายเงิน subcontract การไม่จ่ายเงินลูกจ้างต่างๆจริงหรือไม่จริงปรากฏว่าอิตาเลียนไทยบอกว่าจริงนะ
อืม ค่ะ อืม
คือเรื่องการจ่ายเงินพนักงานเนี่ยคือพยายามจะจ่ายแต่ว่าด้วยสภาพคล่องเนี่ยมันจ่ายไม่ครบ
ค่ะ ใช่ต้องจัดความสำคัญอืม
แล้วก็ทยอยจ่าย อย่างที่รายงานคุณผู้ชมไปคือต้นเดือนกุมภาพันธ์
ใช่
ก็จ่ายครึ่งหนึ่งมาถึงเดือนมีนาคมแทนที่จะจ่ายก็ยังเลื่อนไปจ่ายแล้วอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยพอจะเห็นสภาพแสดงว่าจะมีคนที่ได้แล้วได้ไม่ครบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และจะมีคนที่ไม่ได้ด้วย
อืม
นะคะITD บอกว่าจ่ายไม่ครบนี่คือเรื่องจริง
ยอมรับละ
เพราะขาดสภาพคล่องทางการเงิน
อันนี้เห็นผลกระทบแล้วทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้จะแก้ปัญหาอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ITD บอกแบบนี้ค่ะว่ารายรับจากโครงการที่ได้มาเนี่ยมันน้อยกว่าค่าใช้จ่ายบริษัทก็เลยต้องขอกู้ยืมเงินจากธนาคารเพิ่มเติมเพื่อนำเงินตรงนี้เนี่ยนะคะมาบริหารกิจการขณะนี้เองอยู่ระหว่างการขอสินเชื่อและกับธนาคารที่เกี่ยวข้องเรานำเสนอไปบ้างแล้ว
ก็
สีอะไร
5 4 5 ธนาคารนะคะเบื้องต้นก็ทราบมาว่าพอจะมีให้มาบ้าง
ค่ะ
แต่มันก็ยังไม่พอกับสภาพคล่องที่ยังขาดหายไปค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ 2เรื่องที่3ค่ะผลกระทบที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ITD ชี้แจงนะคะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมีแรงงานบางส่วนลาออกจริง
อืม
อันนี้แหละค่ะจะเป็นชนวนว่าเดี๋ยวจะไปกระทบกับโครงการต่างๆที่ ITD ได้รับสัญญาสัมปทานกับภาครัฐ
ใช่
หรือที่ตัวเองเนี่ยไปรับโครงการอะไรที่ไหนมาไม่มีแรงงานนี่จะกลายเป็นปัญหานะคะ
ค่ะ
บางส่วนลาออกบางส่วนหยุด
บริษัท
บริษัท
ทำไงล่ะก็ต้องไปเจรจาค่ะทำความเข้าใจกันนะคะบางส่วนก็ต้องหาเงินเนี่ยไปจ่ายค่ะไปพลางๆก่อนและธนาคารที่สนับสนุนโครงการต่างๆเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือมาบ้างแล้ว
ค่ะ อย่างที่บอกไป
แต่ยังไม่ครบไงคะไม่พอ
ไม่พอ นะคะข้อที่4กรอบระยะเวลาในการดำเนินงานในการแก้ไขปัญหาตรงนี้สำคัญนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมองว่าการแก้ไขนี้จะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ การแก้ไขปัญหาระยะสั้น ITD บอกว่า 2-3 เดือนเลยนะ
โอ้โหถ้าเกิดเอาเฉพาะปัญหาไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างไม่ว่าจะเป็นโดยตรงหรือ subcontract แต่ใช้เวลา 2-3 เดือนเนี่ยคำถามคือลูกจ้างอยู่ไหวไหมหากไม่มีเงินเข้ามา 2-3 เดือนแบบนั้น
ใช่
จะลาออกเพิ่มไหมจะหยุดงานเพิ่มหรือเปล่า
การจะไปกระทบกับสิ่งที่ทำอยู่ไหม
ค่ะ
นะคะแต่ ITD บอกว่าถ้าหากได้รับสินเชื่อแล้วค่ะคุณผู้ชม อีกประมาณ 2-3 เดือนสถานการณ์บริษัทจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ว่าตรงนี้ต้องไฮไลท์นะคะว่าสุดท้ายแล้วต้องได้รับสินเชื่อก้อนใหม่ ปัญหาของ ITD เนี่ยเริ่มเห็นมาตั้งแต่ช่วงประมาณสักปลายปีที่แล้วที่เราเริ่มนำเสนอ
ใช่
แล้วก็เป็นข่าวมาสักระยะหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของการไม่สามารถที่จะจ่ายเงินหุ้นกู้
ค่ะ อา
ที่ครบกำหนดชำระได้ในปีนี้และสุดท้ายต้องเลื่อนออกไป
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมีธนาคารบางธนาคารส่งสัญญาณเพื่อให้ความช่วยเหลือ เพราะสุดท้ายแล้วเขามองว่า
อืม
ITD เนี่ยล้มไม่ได้
คือใหญ่เกินที่จะล้มแนวนั้น
ใช่ แต่ว่าจะไปอุ้มไหวไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคำถามในระยะถัดไปนะคะ สาเหตุต่างๆที่ ITD ขาดสภาพคล่องค่ะคุณผู้ชมคะ เริ่มต้นมาตั้งแต่ที่เราเห็น 1 คือโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย
อืม
ในเมียนมา
ใช่ใช้เงินลงทุนเยอะนะคะ
อันนี้เป็นปัญหาที่ทำให้เงินของ
8,000 ล้าน9,000 ล้าน
ITD ที่มีอยู่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงแค่โครงการเดียวนะคะ ที่ลงทุนไปแล้ว
ค่ะ
จมหายเนี่ยไม่ใช่จมหายธรรมดานะ หายไปนานหลายปีค่ะ โปรเจกต์ยักษ์นี้ตอนแรกเนี่ยถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่บูมมากๆในเมียนมานะคะ
ใช่ ค่ะ
8,000 กว่าล้านบาทด้วยกัน เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ มีทั้งนิคมอุตสาหกรรมการสร้างสิ่งสาธารณูปโภค
อืม
โครงสร้างพื้นฐาน มีท่าเรือน้ำลึก และโครงการต่างๆเนี่ยคือเมียนมาพยายามที่จะดึงดูดนักลงทุนจากทุกประเทศเลย
โอ้โฮ ค่ะ
เข้าไปลงทุนนะคะ เป็นโครงการนิคมอุตสาหกรรมและโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย
นี่ไง ค่ะ
นิคมอุตสาหกรรมทั้งหมด
SEZ
27 ล้านตารางกิโลเมตรโครงสร้างพื้นฐานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงสาธารณูปโภคเนี่ยรวมประมาณสัก 8 โครงการด้วยกัน
ค่ะ
ทีนี้ในการเงินรวมเนี่ยที่ทางฐานเศรษฐกิจไปแคะออกมาไปแกะออกมานะคุณ
อืม
นิชนัน
ค่ะ
เงินของ
ITD
ITD เนี่ยไปจมอยู่ที่นี่เท่าไหร่
จ่ายออกไป ค่ะ
แกรนด์ทอทันเนี่ยคือเป็นบริษัทบัญชี
อืม
ที่ทำให้กับ ITD ตัวแรกที่คุณผู้ชมจะเห็นเลยคืองบการเงินรวมกับงบการเงินเฉพาะ
ค่ะ อา
คืองบการเงินเฉพาะเนี่ยเป็นงบการเงินของเฉพาะโครงการ ซึ่งตัวโปรเจกต์นี้เนี่ยนะคะทาง ITD ไปตั้งบริษัทลูก
อาเพื่อเข้าไปทำงาน
เพื่อที่จะไปรวมหุ้น
อืม
กับนักลงทุนอื่นๆ เพื่อที่จะเข้าไปทำโครงการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นงบการเงินเฉพาะเนี่ยเป็นงบการเงินส่วนเฉพาะของบริษัทลูก
ค่ะ
แต่งบการเงินรวมทั้งหมดเนี่ยคือทั้งหมดเลยของ ITD ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม
Overall เลย
เราขอโฟกัสกันที่งบการเงินรวมแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
การได้สิทธิสัมปทานของโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายเนี่ยใช้เงินถึง 7,800 กว่าล้านบาท
บางคนก็ตีกลมๆ8,000ล้านจม
จ่ายไปแล้วนี่ จ่ายไปแล้วเพราะว่าบัญชีมันเห็น
ค่ะ
สัตัวเลขเห็นว่าเงินออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว return ไม่มีมาเลยสักสตางค์แดงเดียว
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
แล้วการได้รับสิทธิ์นี้เนี่ย ITD ได้รับสิทธิ์มาตั้งแต่ปี 2553 นะคะคุณผู้ชม 10 กว่าปีแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ปีนี้ปี 67 ก็เท่ากับ
67 ค่ะ
10 ปี 11 12 13 14 ปี
14 14ปี
ไปจัดตั้งบริษัทย่อยเพื่อลงทุนในทางอ้อมนะคะ
นะ
แล้วก็รวมถึงเป็นการรวมกลุ่มกับผู้ที่ได้รับสัมปทานก็คือเอกชนรายอื่นๆด้วย
ค่ะ อืม
ส่วนเงินลงทุนแล้วก็เงินที่ให้บริษัทไปลงทุนทางอ้อมกู้ยืมเงินต่างๆนี่นะคะ
ค่ะ
งบการเงินรวมทั้งหมดที่ให้ไปเนี่ยคือ 2,400 กว่าล้าน
ค่ะ
และงบการเงินเฉพาะอีก 111 ล้านบาทด้วยกันคุณนิชนัน
อืม
มีแต่เงินออก
จ่าย จ่ายและจ่ายจ่ายออกไปนะคะทีนี้มาดูกันต่อว่าในส่วนของโครงการดังกล่าวเนี่ยนะคะมูลค่า 8,000 ล้านตีกลมๆเนี่ยในปี 2556 เองค่ะโครงการก็ได้รับการสนับสนุน จากรัฐบาลไทยและเมียนมาด้วย ตั้งนิติบุคคลเฉพาะกิจขึ้นมาก็คือ SPV
คือตอนนั้นเนี่ยบูมกันมาก
จะร่วมไม้ร่วมมือกัน
ไทยก็จะเข้าไปนะคะทีนี้การเข้าไปในครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะอะไรคะเพื่อผลักดันให้เกิด นโยบายแบบเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการพิจารณาในครั้งนี้คือจะเป็นการให้สิทธิ์ กับบริษัทที่เคยลงทุนไปแล้วเฟสแรกอะคุณนิชนัน
อืม
ให้ได้เงินคืนกลับไป
ค่ะ
ขณะเดียวกันคือจะไปดึงเม็ดเงินลงทุนอื่นๆ
เข้ามาเพิ่ม
เข้ามาเพิ่มเติมแต่ตรงนี้ต้องบอกคุณผู้ชมจริงๆว่าในเรื่องของการเจรจาต่างๆระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเมียนมาเนี่ย
อืม
คือไม่มีใครรู้เลยนะว่าเจรจาอะไร
อืม
ใช่ไหมคะจะเป็นการให้สิทธิ์เจ้าใหม่แล้วคืนเงินลงทุนบางส่วนให้กับเจ้าเก่าตรงนี้ดิฉันว่ามันก็
ค่ะ
ต้องมีไส้ในนะตอนนั้นคือปี
question mark ไว้
2556 นะคะ
อืม
พอมาถึงปี 2563
ไม่นานมานี้
ปรากฏว่า ITD ได้รับหนังสือยกเลิกสัญญาในโครงการนี้จากคณะกรรมการ บริหารของเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย ส่งหนังสือมาเลย
เฉยๆเลยแต่เขามีเหตุผลนะ
เขาบอกว่าอะไรคะเหตุผลดู
ผิดเงื่อนไขเขาบอกว่าเหตุผลก็คือผิดเงื่อนไขจ่ายชำระค่าสิทธิ์รายปีและผิดเงื่อนไขในโครงการนิคมถนนเชื่อม2เลน
เหตุผล สุดท้ายแล้วนี่นะคะคณะกรรมการไม่ใช่แค่ EEC คณะกรรมการของทวายเนี่ยเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายเนี่ยส่งมาถึง ITD แล้วบอก ITD ว่าคุณทำผิดสัญญานะเพราะฉะนั้นเราขอยกเลิกสัญญาของคุณจะเป็นเหตุผลเงื่อนไขของรายปีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันเนี้ยไม่อาจทราบได้แต่ขอยกเลิกระหว่างนั้นในเหตุการณ์ในเมียนมาก็เกิดเรื่องของรัฐประหารในปี 64 ถัดมานะคะซึ่งมันก็ขาดตอนการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลของไทยกับรัฐบาลของเมียนมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะห่างไป
ทับซ้อนเข้ามา อืม ค่ะ
แต่ในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยพยายามที่จะเป็นตัวกลางในการเชื่อม
อืม
กลับไปคุยกันอีกทีได้ไหม
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เอกชนของไทยเนี่ยยังคงได้รับสิทธิประโยชน์แต่ก็เกิดในปี
อืม
2564 คือการทหารรัฐประหารรัฐบาลขององซานซูจีเกิดขึ้น
ค่ะอืม
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ยังไม่สามารถปฏิติประต่อได้มาจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
อืม
ในช่วงนั้นทำหนังสือโต้แย้ง
พอถูกยกเลิกก็โต้แย้ง
กลับไป มันมีการกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติม ITD บอกว่าโอ้โหคณะกรรมการของเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย กำหนดเงื่อนไขอยู่คนเดียว
อาก็ฝ่ายเดียว
ITD ไม่ได้รับรู้ด้วยเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยไม่ถูกต้อง
อา
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าพยายามที่จะไปให้ทางรัฐบาลไทยช่วยเจรจาด้วยถ้าหากใกล้ชิดกับรัฐบาลทหารเมียนมา
ค่ะก็นี่แหละ
พอมาถึงตอนนี้
เป็นยังไงล่ะคะ
อยู่ระหว่างขั้นตอน จะเดินหน้าก็ไม่ได้ จะถอยหลังก็ไม่ได้
ถอยหลัง อืม
ปรากฏว่าแกรนทอท่านผู้ที่ทำบัญชีนะคะให้กับทาง ITD พูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไร
ค่ะอันดับแรก
มีหวังไหมที่จะได้รับเงินคืนชดเชยบางส่วน
อืม
จากโครงการนี้แกรนทอท่านบอกว่า
ยังมีหวังอยู่นะ
ยังพอได้
อืม
แต่ ไม่รู้เลยค่ะคุณผู้ชมเท่าไหร่
ใช่
เพราะใน due diligence และรวมถึง สัญญาที่ไปทำกันไว้พูดคุยกัน SPV เมื่อสักครู่ที่คุณนิชนันบอกคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เข้าไม่ถึง
สิทธิ์ของรายงานฉบับดังกล่าวของคณะกรรมการ ทวาย
ITD ผู้ที่ได้รับสัญญาสัมปทานเนี่ย เข้าไม่ถึงรายงานฉบับนี้
โอ้โฮอันนี้ถือว่า
หนึ่งคือจะได้รับเงินชดเชยไหมอาจจะได้เท่าไหร่ไม่ทราบค่ะทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับความคืบหน้าด้วยว่าตอนนี้เนี่ยโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายในเมียนมา
ค่ะ อืม
อยู่ในระยะสมบูรณ์หรือว่า full phase แล้วหรือยัง
ค่ะ
แล้วถ้าอยู่แล้วสุดท้ายแล้วจะคืนเงินให้กับผู้ที่ลงทุนก้อนแรกมากน้อยแค่ไหน ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมคะ ยังเป็นปริศนา แล้ว ITD จะคาดหวังอะไรจากโครงการนี้ที่จะได้เงินกลับมาแล้วยังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ด้วย
ใช่ ถูกต้องคือจะ
ทำยังไงอะคุณนิชนันคือถ้าเป็นเราเราก็ต้องตัดทิ้งไหมตัดหนี้ศูนย์ไปเลยไหม
ใช่ๆคือไปหวังสิ่งที่ลมๆแล้งๆอะน่าจะไม่ได้ต้องหาสิ่งที่เป็นโอกาสและสามารถเกิดขึ้นได้จริงมากกว่านี้
ใช่ จริงๆแล้วนะคะสำหรับโครงการต่างๆที่ทาง ITD หรือว่าอิตาเลียนไทยเนี่ยไปลงทุนในต่างประเทศมีเยอะแยะมากมายนะคะคุณผู้ชมทีนี้ทาง Tris Rating เนี่ยเคยทำเรื่องนี้ไว้
ค่ะ
นะคะ พูดถึงการลงทุนของทาง ITD ในปี 2561 เขาก็ไปลงทุนหลายโครงการนะอันนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ยังต้องพูดจริงๆว่ายังลูกผีลูกคน
อืม หลายโครงการ ใช่ก็ห่างไกลมากเลย
ถึงแม้ เหมืองโปแตสค่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมตอนนี้คุณพิมพัฒนาบอกว่าพยายามที่จะผลักดันแล้วอยากจะเห็นถุงปุ๋ยถุงแรกที่ผลิตจากไทย
ผลักดัน อืม
คลอดออกมาแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้า
ไม่ง่าย
ตรงนี้เนี่ยทาง ITD ได้ชำระเงินก่อนไปแล้วก่อนหน้านี้อันนี้ก็เท่ากับเป็นเงินจมเช่นเดียวกันนะ
อีก5,200อันนั้นประมาณ8,000อันนี้อีก5,200
อันนี้คุณผู้ชมลองดูนะคะว่าเป็นการลงทุนตั้งแต่ปี 2561
ไม่งอกเงยเลย
โครงการโมซัมบิกอันนั้นคือทำรถไฟ
ค่ะแล้วก็ท่าเรือน้ำลึก
แล้วก็ท่าเรือน้ำลึก
อืม
มูลค่าของโครงการประมาณสักแสนกว่าล้านนะคะทางด่วนในบังคลาเทศ
อืม เออ 3
มูลค่าอีก 37,000 กว่าล้านแล้วก็เหมืองแร่โรงงานในสปป.ลาวอีกประมาณสัก 15,000 กว่าล้านแล้วก็ยังมีแม่มงแม่เมาะต่างๆเนี่ย
150,000 ใช่ไหมคะ
คือตอนนั้นในปี 2561 ที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูตรงนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นข้อมูลที่ทางนักวิเคราะห์เขามองว่าโครงการต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไร
จะมีอะไรบ้าง
แล้วยังไม่เกิด
ค่ะ
รายได้จากการลงทุนแต่ในรายงานฉบับนั้นก็บอกเช่นเดียวกันนะคะว่ายังมีความเสี่ยง
อา
แต่ความเสี่ยงเนี่ยมันอาจจะน้อย เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยทาง ITD เนี่ยยังมีเงินสดหรือว่าสภาพคล่อง
ใช่
อยู่ในมือค่อนข้างมาก
แต่ตอนนี้มันตึงมือแล้วจนเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นกันมานะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ITD